เดิมสวยๆเลยแบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับ สะอาดดีนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับของเดิมนะครับ ของเครื่องยังแห้งเลย ส่วนน้ำมันเครื่องก็ไม่ไอนะครับ คัดเกรดมาทุกคันนะครับรถสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถ จะมานำเสนอนะครับรถคันนี้เข้ามาใหม่ นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะ Vigo Champ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับราคาถูกๆผ่อนถูกๆนะครับดาวน้อยผ่อนถูกรถสวยสภาพดีเป็นยังไงโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้สีสวยนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานเปิดแคปได้จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้นะครับ ใช้เงินดาวนะครับคันนี้เงินดาวอยู่ที่ ฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ถ้าเครดิตไม่ดีดาวอยู่ สี่หมื่นสามพัน บาท นะครับ เครดิตไม่ดีนะครับดาว สี่หมื่นสามพัน ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับงวด ห้าพันเก้าร้อย นะครับงวด ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง งวด นะครับ คันนี้สีสวยสีเดิมนะครับรถสวยป้ายทะเบียนสี่ทบเท่าคอระฆังสามสามห้าสองกรุงเทพมหานครแต่รถจอดอยู่ที่สกลนครเด้อใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับ รถสวยนะครับเดิมๆไฟตาเดิมนะครับไฟตัดหมอกเดิม นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่พวกนี้เดิมหมดนะครับ สวยเลยนะครับนี่ รอยลักยิ้มรอยขนแมวไม่มีเลยนะครับนี่ เราใส่ อ่าตัวนี้มานะครับสวยๆเลยยางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยดอกยางใช้กันเหลือๆนะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับนี่ นะครับยางขอบสิบห้านะครับยางขอบสิบห้า อ่านี่นะครับ ป้ายภาษีปีหกแปดนะครับอ่าสิบสามมีนา อ่าสิบสาม สิบสามมิยอนะครับสิบสามมิยอ ปีหกแปดต่อมาแล้วนะครับไม่ขาดนะครับ รถเดิมๆบางๆเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเปิดแคปได้ นะครับ โคตรสวยเลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด นะครับ ใครสนใจนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาสอบถามกันได้ นะครับประตูไม่ช้ำนะครับประตูสวยๆนะครับ เมื่อก่อนคันนี้เคยเป็นกระจกมือหมุนนะครับทางเต็นท์นะครับเปลี่ยนให้เป็นกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วส่วนเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนี่ นะครับเบาะสวยๆแคปเปิดได้ด้วยคันนี้นะครับ เปิดแคปได้นะครับขึ้นง่ายลงง่ายสบายเลย นะครับสายคาดบงคาดเบียวพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ น็อตพวกนี้ไม่เคยขยับนะครับนี่ยังคมอยู่แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับนี่นะครับครบหมด ส่วนบอกแคปตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ สะอาดดีนะครับด้านในสะอาดดีเม็ดองเม็ดอาร์คเป็นยังไงแกะดูหน่อยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเรียงกันเป็นตับเลยล่ะนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลย นะครับ อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับมีถุงลมให้ทั้งสองด้านเลยนะครับนี่มี เอแบก เด้อ นะครับนี่นะครับถุงลมทั้งสองด้านแล้วก็เก๊ะพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เก๊ะใช้ได้หมดพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับนี่ นะครับโคตรสวยเลยเอกสารในการออกรถนะครับใครที่สงสัย อ่าสนใจอยากจะออกรถก็ ท่านใดที่เป็นเกษตรกรนะครับถือสมุดเล่มเขียวเกษตรกรมา กับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับหรือ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใช้ใบพาณิชย์นะครับใบทะเบียนการค้านะครับออกรถได้เลย สำหรับท่านใดที่ทำงานเงินเดือนนะครับก็ใบรับรองเงินเดือนนะครับ อ่าถือมาเลยสบายแค่นี้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับนี่ นะครับชัดทรงชัดซีสวยงามไม่ว้อไม่แหว่งไม่ผุนะครับ อ่ายางดีสีเส้นรถสวยๆเลย สีสวยนะครับ ไฟทงไฟท้ายดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับนี่สวยงาม กันชนท้ายก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าสวยครับนี่ ฝาท้ายเปิดง่ายเด้อนะครับฝาท้ายเปิดง่ายๆเลย นะครับเอาแบบรวดเร็วเลยเพราะว่ามันร้อนนะครับถ่ายตากแดดเลยตอนนี้เครื่องร้อนแล้ว นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับท้ายเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมการันตี อ่าส้มแบ้การันตีเลยล่ะนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับช่วงล่างดี ชัดซีสวย อ่าพื้นกระบะไม่ผุนะครับ ช่วงล่างสวยๆสีไม่มีตำหนิ นะครับวิ่งทางไกลสบาย นะครับเลขชัดซีเห็นเด่นชัด นะครับ ส่องส่องดูทุกจุดนะครับ สวยนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ อ่าสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท เครดิตไม่ดีดาวสามหมื่นไอ้สี่หมื่นสามนะครับงวดอยู่ ห้าพันหกร้อยนะครับ อ่าถ้าไม่มีเครดิตเด้อ จะได้ดาวเยอะหน่อยนะครับ ดาวประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทแต่ว่างวดถูกนะงวด ห้าพันหกร้อยหกสิบ งวด แต่สำหรับท่านใดที่เครดิตดีฟรีดาวได้นะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หรืออยากจะดาวเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับเช็ครายละเอียดกันดูก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับ เอา ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ชึบ นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล พวงมาลัยสีก้านครับมีถุงลมให้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดา ห้าสปีดเบรกมือใช้ได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหม ชึ่งเดียวนะครับติดทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับนี่ เครื่องเสียงใช้ได้แอร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ นะครับแอร์เย็น ส่วนกระจกฝั่งทางด้านห้องผู้โดยสารไอ้ห้องคนขับนี่ก็ เป็นระบบ ไฟฟ้าเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อ่าขึ้นง่ายลงง่ายสบายลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะครับนี่ อ่าใช้ดีใช้ได้เลยล่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ อ่านะครับเราเปลี่ยนให้แล้ว นะครับ ส่วนระบบไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดเด้อนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ คันนี้สวยเลย ที่ปัดน้ำฝนก็โอเคใช้ได้นะครับนี่ อ่าระบบน้ำนะครับนี่ ใช้ได้หมดนะครับ แจ๋วนะครับ เอาเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องของ Vigo Champ คันนี้นะครับนี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ อ่า ห้องเครื่องเดิมสวยๆเลยแบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับ สะอาดดีนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับของเดิมนะครับ ห้องเครื่องยังแห้งเลย ส่วนน้ำมันเครื่องก็ไม่ไอนะครับ คัดเกรดมาทุกคันนะครับรถที่เต็นท์นี้นะครับเต็นท์สมพงษ์รถบ้าน อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับใครจะมาดูรถ ให้โทรหาสมแบกก่อนเด้อนะครับรับสายตลอดเวลา คานหน้าเดิมนะครับนี่คานหน้าเดิมเห็นเด่นชัดนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบาเลยละ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ เราใส่แผ่นกันความร้อนตัวนี้ให้นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ อ่าโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับห้องเครื่องสวยๆเดิมๆนะครับการันตี รถยนต์คัดเกรดมาไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเด้อนะครับฟรีดาวน์นะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วก็ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง งวด ถ้าคันใดคนใดไม่มีเครดิตนะครับเครดิตไม่ดีก็ดาวน์ สี่หมื่นสามพัน บาท แต่ผ่อนถูกนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันหกร้อยหกสิบ งวดผ่อนระยะสั้นด้วยนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรห่ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้ คลิปนี้สมแบกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ